ก็สวัสดีนะทุกคน พบกันอีกครั้งกับ ZAPJACK SCP Reaction นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมา Reaction คลิป SCP หนึ่งห้าศูนย์ หรือว่าปรสิตกลืนกินร่างมนุษย์นะครับ โดยที่มันเนี่ยจะฝังตัวเข้าไปในร่างของเหยื่อ เพื่อที่จะทำการกลืนกินอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับ แล้วแปรเปลี่ยนสภาพจากมือหรือว่าแขนที่เป็นปกติของมนุษย์นะครับ กลายเป็นแขนของแมลงนั่นเองนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันจัดอยู่ในคลาส Creature นะครับ ซึ่งถือว่าน่ากลัวเอามากๆเลยทีเดียวนะ ชายคนหนึ่งเริ่มตื่นขึ้นมา มีอะไรกัดเขาอยู่ มองไปที่มือของตน มีรอยแดงที่ก่อตัวขึ้น เขามองไปรอบๆเพื่อหาว่าใครทำแต่ว่างเปล่า หวังว่าจะไม่ใช่แมลงกินเลือดแล้วกัน ต้องหาให้ได้ว่าตัวอะไรทำ
He'll have to keep his
เพราะไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก
pests. He doesn't
จุดนั้นเริ่มคัน
again, since
และไม่สบายตัวอยู่แล้ว
itch and feel
สองสามวันผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น อาจจะเป็นแมลงที่หนีจากหน้าหนาวเข้ามาก็ได้
inside his house to his
จุดบนมือเริ่มแห้งหยาบเมื่อเวลาผ่านไป เขาเริ่มลืมไปแล้ว ตอนนี้ สิ่งที่เขาต้องการคือกาแฟ
before sitting down
ก่อนนั่งทำงานเขียนโค้ด ในตอนที่กำลังชงก็เกิดปัญหาซะแล้ว เรื่องแปลกได้เกิดขึ้นกับเขาเอง การหยิบมันยากลำบากจนเขาทำมันตกลงบนพื้น
the ground,
เพราะความยุ่งยาก สองสามวันที่ดูทีวีอยู่ๆก็มีอาการไอขึ้นเล็กน้อย ในตอนแรก และเรื้อรังขึ้นเรื่อยๆ อาการไอจะนานขึ้นและลึกขึ้นเช่นกัน เหมือนมาจากปอด
his lungs.
หวังว่าจะไม่มีเลือดออกมานะ ไม่ได้ออกจากบ้านหลายวันแล้วจะป่วยได้ไงกัน หรืออากาศที่เข้ามา ต้องค้นหาในภายหลัง ต้องแก้ไขอาการไอก่อน เพราะมันรบกวนการนอน
Keeps up.
ต้องหายา ใส่เสื้อคลุม และมุ่งหน้าออกไป หิมะตกเบาๆในตอนเดิน เขาเดินชื่นชมดวงจันทร์บนฟ้าที่สวยงามตอนกลางคืนนี้ ในร้านเมื่อพบยาแก้หวัด จึงหยิบยานั้นออกมา
Cough suppressant.
และหยิบไปจ่ายพร้อมกับขนมหวาน
Candy bars too.
ฟันน้ำนมเขาเพิ่งหลุดออกไปได้ไม่นาน เริ่มไอหนักขึ้น ยังโชคดี
Getting this medicine.
ที่ได้ยาแล้ว หลายวันแล้วชายผู้นี้อาการแย่ลง อาการไอยังอยู่ ถึงเวลาที่ต้องไปหาหมอแล้วล่ะ
Go see a doctor.
เขาเก็บอาการไอ
To hold in his cough.
ขณะที่รอแพทย์ตรวจ มันลำบากมากๆ ผู้หญิงอีกฝั่งก็ไอเหมือนกัน น่าแปลกเขากลับสบายใจขึ้น
There must just
ต้องมีอะไรแน่ๆ พยาบาลเข้ามาและเรียกชื่อเขาเข้าไป
The doctor is ready for him.
ชายคนนี้ได้นั่งบนเตียงเพื่อให้หมอตรวจ กำลังมองดูระเบียบต่างๆ โดยไม่เงยหน้าขึ้นมา หมอบอกให้ชายผู้นี้ถอดเสื้อเพื่อวินิจฉัย
Man obliges.
มาดูกันว่าปัญหาคืออะไรกันแน่ ในที่สุดหมอเงยหน้าขึ้น และตกใจขีดสุด ไม่นานนัก
Didn't take long for the S C P Foundation to hear reports of
หมอจึงได้แจ้งต่อทางองค์กร เอส ซี พี Foundation ถึงอวัยวะมนุษย์ที่เปลี่ยนแปลงไป
medical to insectoid appendages.
เป็นชิ้นส่วนของแมลง
Immediately what they were dealing with.
มันต้องมีอะไรแปลกไปแน่นอน
Parasitic,
มันคือการระบาดอีก ครั้ง
transforming insect.
ของแมลง SCP หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ มันคือ ปรสิตนั่นแปลว่า
Is an obligate parasite,
มัน ต้องการ host เพื่อให้วงจรชีวิตสมบูรณ์
meaning that it requires a host of its reproductive life cycle. It bears a physical appearance similar to that of Cymothoa exigua,
ลักษณะคล้ายตัว ไซมอทัว ซึ่งเป็นปรสิตอีกชนิด
another parasite that eats the tongue of a particular type of fish
หนึ่ง ที่กินลิ้นของ ปลาก่อนที่จะเอาตัวเองแทนลิ้น ของปลาที่เป็นเหยื่อ
replacing the tongue body. S C P one fifty engaged in similar behavior, though it appears to exclusively affect humans.
หนึ่งห้าศูนย์ จะมีพฤติกรรมคล้ายๆกัน เหมือนว่าจะมีผลต่อ มนุษย์โดยตรง
When a human comes in contact with a small bug-like organism,
เมื่อ มนุษย์สัมผัสกับปรสิตคล้ายแมลง มันจะฝังตัวเองภาย ใต้ผิวหนัง
itself into its new host's skin. Next,
จากนั้น ช่วงเจ็ดวันหนึ่งห้า
over the course of roughly seven days, S C P one
ศูนย์ จะฝังลึกเข้าไปใน ตัว host เหยื่อ
will burrow deep into the host's flesh
และเริ่ม ทำการเปลี่ยนแปลงร่างกายมากมาย
and begin to cause physiological changes to them.
สิ่งแรก ที่เด่นชัดที่สุด
And most
ของหนึ่งห้าศูนย์
S C P one fifty will
จะเริ่มขั้นตอนการเปลี่ยนแขนขาที่
process of altering the limb that is nearest the original infection site.
ติดเชื้อทางเข้า ทีละเล็กทีละน้อย เมื่อ เจาะลึกลงไป
As S C P one fifty burrows deeper and
และกินเนื้อ มันจะขับสารแทนส่วนที่ขาดหายไป
excretes a substance that has the effect of replacing the missing sections
ของแขนขา โดยวัสดุไคตินแข็ง
hard chitinous material
มีลักษณะคล้ายอวัยวะของมันเอง ภายใต้สารไคตินจะสร้างระบบประสาทพื้นฐาน
Beneath the excreted a rudimentary nervous system that gives the host the ability to control the new
ช่วยให้ host สามารถควบคุมแข นขาได้เหมือนกับเป็นของตนเอง
As it
ขณะที่มันกิน อาหาร
S C P one fifty also secretes
หนึ่งห้าศูนย์ จะหลั่งสารเคมีคล้ายยาชา
contain anesthetic,
เพื่อกดภูมิคุ้มกัน
immunosuppressant, and
ที่ต่อต้านการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อร่างกายเหยื่อ
body from responding to changes.
ทำให้ host ไม่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงใดๆเลย
In fact,
ทำให้สมอง
will often
และร่างกาย host คิดไป
the new limb as completely normal and feels stronger and more resilient
ว่าสิ่งพวกนี้ มันปกติแข็งแรงดี แม้ความจริงจะไม่ใช่ ก็ตาม scp หนึ่งห้าศูนย์
S C P one fifty will continue to feed for approximately one to two weeks, and as it feeds on the nutrients within its host's body, it will begin to reproduce, creating eggs that it deposits directly into the bloodstream.
จะ กินอาหารในเหยื่อไปอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ขณะ ที่มันกินสาร อาหาร จะเริ่ม สืบพันธุ์ สร้างไข่ ฝากเข้าสู่กระแสเลือด โดยตรง
While the majority of these eggs
แม้ไข่ส่วน ใหญ่ในเลือดจะตายลง แต่ส่วนที่รอด ก็มีมากพอ
survive to begin colonizing other parts of the host's body,
ที่จะกระจาย ตัวไปทั่ว ร่างกายของเหยื่อหนึ่งห้าศูนย์
where they will hatch and repeat the process of feeding, reproducing, and spawning more eggs.
กินอาหารสืบพันธุ์ และวางไข่ แบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา
It was theorized that
มีทฤษฎีว่าการสร้างอาณาเขตในร่างกายของมัน
capable of reproducing a single instance of S C P one
สืบพันธุ์ มีลูกหลาน เริ่มจาก SCP หนึ่งห้าศูนย์ แค่หนึ่งตัว เหยื่อที่ติดเชื้อ SCP หนึ่งห้าศูนย์ จะได้รับรายงานว่าไม่สบายเล็กน้อย การเคลื่อนไหวต่างๆในร่างกายในช่วงเวลานั้น เหยื่อไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของพวกมันจริงๆเลย ในที่สุดไข่ของ SCP หนึ่งห้าศูนย์ จะไปถึงปอดของ host อีกไม่นาน จะแทนที่ปอดจนน่ากลัว ในระหว่างนี้จะมีการผลิตไข่มากขึ้น และกระจายออกไปจากการไอของ host เองจะมีมากถึง หนึ่งหมื่น ฟอง ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะรอดชีวิตจากการถูกขับออกไปเพื่อหา host ใหม่
The assimilation process then spreads to the central nervous system, including the spinal cord and brain.
จากนั้นการดูด ซึมจะแพร่กระจาย ไปยังระบบประสาทส่วน กลางไขสันหลังสมอง
But strangely, the host will show no signs that their consciousness or behavior have been
แต่สิ่ง ที่แปลกประหลาดที่สุด คือตัว host เองนั้น เหมือนขาดสติขั้นรุนแรง ในการ
In interviewing the hosts of S C one fifty,
สัมภาษณ์ host ของ SCP หนึ่งห้าศูนย์ เหยื่อที่ไม่รู้ว่า
those who are unaware that they are infected have not expressed any knowledge of changes
ติดเชื้อ ไม่เอะใจ ถึงการเปลี่ยนแปลงร่างกายใดๆ เลย
or out of their body.
จนกว่าจะมีคน อื่นบอกเกี่ยว
Until made aware they have been infected, they will begin to point out the site through which
กับความผิด ปกตินี้แก่พวกเขา สุดท้ายเหยื่อจึงได้บอ กว่าแต่ก็ไม่ได้
they agree that a change has taken place, and they seem to have no ill will towards their new growth.
รู้สึกรังเกียจ อะไรกับสิ่งที่ งอกออกมาเลย แต่กลับชอบพวกมันด้วยซ้ำเพื่อที่จะ
Will off in order to better study the effects of S C P one fifty under S C P Foundation control,
ศึกษา ผล กระทบของ เอส ซี พี หนึ่ง ห้าศูนย์ ภายใต้ การควบคุมขององค์กร
two D-Class personnel,
เอสซี
D one three seven three two
พีจึงมีการนำ D-Class ทั้งสองคน
and D zero one six zero zero two,
ที่ติด เชื้อปรสิต และปล่อยให้เป็นไปแบบนั้นเรื่อยๆสัญญาณบ่งชี้
the assimilation process was allowed to fully
ว่า ดีศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
the stages.
กำลังมีอาการบวม ของสมอง
Signs that D zero one six zero zero two was experiencing swelling in her brain.
การ ผ่าตัดเปิด กะโหลกศีรษะได้ ดำเนินการตามขั้นตอน
A D
ความทรงจำบางส่วนถูกลบ
surgery had the added benefit of giving Foundation researchers the chance to look at S C P one fifty's body
ออกประโยชน์ของการผ่าตัดคือทำให้เจ้าหน้าที่ ขององค์กรได้ ศึกษา scp หนึ่งห้าศูนย์
firsthand.
โดยตรงหลังจากถอด
But after
กะโหลกออก
the skull was removed,
นักวิจัยที่เข้าร่วม
attending scientists did not find that her brain was swelling.
ไม่พบอาการ สมองบวม อย่างใด
They didn't find
และไม่พบสมองของเธอด้วย
but instead,
มีเพียงแต่ตัวประหลาด เอส ซี พี หนึ่ง ห้า ศูนย์เท่านั้น
S C P one five, the D-Class had been partially anesthetized to numb her skull but remained conscious during the procedure.
ดี คาร์ดได้พยายามดมยาสลบ บางส่วนเพื่อทำให้ตัว เองมึนงง แต่ก็ยังคงมีสติอยู่ระหว่าง
The scientists asked her several simple questions to which she was
นี้นักวิทย์ได้ ถามคำถามง่ายๆกับ เธอ
able to answer.
เธอ สามารถตอบได้หมดทว่าเมื่อนักวิทย์กำจัดปรสิตบางส่วน
She began to eat some of the parasites, as they did so,
เธอเริ่มตอบสนองช้าลงเรื่อยๆ scp หนึ่ง
became slow And
ห้าศูนย์ไม่เพียงแต่กินและแทนที่สมองเธอ
S C P one fifty instances
เท่านั้น แต่มัน
and replaced her brain.
กลับกลายเป็นสมองของเธอไปแล้ว การทดลองครั้งต่อไปพวก เขาใช้ตัวอย่างของ
They would use the
เอส ซี พี หนึ่ง ห้า ศูนย์ที่ถูกลบออกจาก
zero that
D-Class พบว่าประสาท
he had been euthanized following the discovery
ทั้งหมดถูกแทนด้วยเอส ซี พี หนึ่งห้าศูนย์
scientists
เช่น กัน
had also been
ปรสิตที่นำมาจาก D-Class ชายถูกวางใน
brain
D-Class หญิงก็ได้พบกับผลลัพธ์ที่น่าเหลือเชื่อ
six
จากการสังเกตพบว่าปรสิตเมื่อจัดเรียงตัวเองใหม่
entire organism then
ในกะโหลกของเธออยู่ๆ
within her skull, she regained
เธอ ก็มีสติอีกครั้ง หลังจากตื่นขึ้นมาไม่นาน
Once awake, cognitive functions
ไม่เพียงแต่การทำงานความรู้ของเธอจะดีขึ้น เท่านั้น
to state her name,
แต่เธอ
she told them
ยังบอกอีกว่าชื่อไมเคิล
seven three two's name.
ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงได้สร้างวงจรชีวิตของมัน ได้น่ากลัวขนาดนั้น
Engages in this
สิ่งที่ยากคือ
poses to humans
การกักกันตัวมันในมนุษย์
has led the S
จึงถูกจัดอยู่ในคลาสคีเตอร์
as Keter.
นักวิจัยในองค์กรที่เก่งๆบางคน
Erudite researchers have taken to calling the parasite the ship of Theseus, a play on the philosophical
ได้บอกว่า มัน คล้ายกับปรัชญาหนึ่งที่
that questions whether something that has had all of
เกี่ยวข้องกับเรือ อาจจะเป็นการแทนที่ชิ้นส่วนในร่างกายของเหยื่อเพื่อกลืนกินทั้งร่างก็เป็นได้
or perhaps the observation
บางทีการสังเกตผู้ติดเชื้อ scp หนึ่งห้าศูนย์ นานๆอาจจะทำให้เข้าใจอะไรมากขึ้นก็ได้
shed some question.
ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ
Who are being studied
จะถูกกักกัน
be kept in level three biohazard containment
ในไบโอฮาซาร์ดระดับที่ สาม
with
โดยไม่ให้มี เอส ซี พี หนึ่งห้า ศูนย์เพิ่มเติม
host herself.
การเพาะเลี้ยง
Cultures in S C P one five zero
ตัวเต็มวัยไข่ของ หนึ่งห้าศูนย์จะเก็บไว้ในขวดแก้วปิดผนึกสูญญากาศในห้องปฏิบัติการ
are kept in glass flasks with site fully infectious materials.
ถือเป็นขั้นตอนการกักกันตัวเชื้อโรคขนาดมาตรฐาน
Foundation and procedures required at all times.
ของทางองค์กรหากพบ
Should any instance of S C P one five zero
ตัวอย่างใดๆ ของเอส ซี พีหนึ่งห้าศูนย์หลุดออกมาจะต้องเผาทิ้งในทันที
outside of incinerated.
และนี่นะก็คือข้อมูลคร่าวๆของ scp หนึ่งห้าศูนย์ ของ ดอกเตอร์บ๊อบนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ reaction กันนั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ผม zapjack ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ZAPJACK CH ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย